มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวมากเหรอฮะ
เคนะครับ ทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแจก map แล้วนะครับ สำหรับทุกคนที่รอคอยตอนนี้ก็มาแจกกันแล้วนะครับ ก็นี่นะครับพวกเจ้าพวกมิโนทอร์อะไรต่างๆนะครับ ส่วนของใน map ก็จะมีพวกนี้นะครับผมนี่ นะครับ ก็แบบนี้เป็น Zombie Land นะครับผมก็มาแจกแล้วนะครับ ผมเป็นคนทำนะครับ ก็สามารถเอาไปแจกต่อได้นะครับ แต่ต้องให้ credit กันด้วยนะครับผม ให้ credit หน่อยก็ดีนะครับถ้าจะเอาไปแจกต่อ เดี๋ยวผมจะทำ map อื่นๆมาให้นะครับ อย่างเช่น map ปรสิต map SCP map อะไรต่างๆนะครับผม หรือว่าทุกคนอยากได้ map อะไรก็ขอกันมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม map นี้นะครับผมที่รอคอยบางคนนะ ก็จะมีคนรอคอยแบบนี้ตั้งใจรอมากนะครับ ทุกคน ส่วนมีคนคนหนึ่งนะครับที่ถามว่า ลง add-on น้ำไม่ได้เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกในคลิปนี้เลยนะครับผม ก็ <laughs> ผมก็สงสารน้องไม่คิดดิน้องหรือว่ารุ่นอะไรก็ไม่รู้ผมสงสารเขานะครับ ผมเอ็นดูด้วย ก็คือแบบไม่รู้น้องเขาไม่รู้อะไรเลยนะผมไม่รู้มายังไง ไม่รู้แบบวิธีลงนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะครับ นี่นะ เนี่ยมันเป็นตอนนี้นะครับ เนี่ยกดลงไปเลยนะครับผม แล้วก็ซอมบี้เนี่ยมันจะเป็น add-on นี่นะครับผม Zombie Apocalypse นะ ส่วน add-on อื่นผมลงมั่วๆนะผม ก็ประมาณนี้นี่ผมทำแบบนี้นะ โอ้ยไม่ใช่ ให้ซอมบี้มันอยู่ด้านบนสุดนะครับ แล้วไอ้น้ำอยู่อันดับ2เนี่ยแล้วก็มาเปิดไอ้นี่นะครับผม เนี่ยเปิดไอ้เนี่ยให้เปิดให้หมด แล้วก็เปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดนี่นะ เอ้ยนี่ไม่เกี่ยวมันเป็นแค่ปรับของไม่ตก แล้วกดสร้างโลกได้เลยนะครับผม ก็สงสารนะครับผมก็เลยต้องมาทำคลิป บอกนี่แหละครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามช่องมานะครับผม